สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา รดน้ำต้นไม้ครับผม อันนี้เป็นน้องๆที่เราเตรียมพร้อมจะไปงานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราออกมา รดน้ำครับผม อ๋อนี่นะครับ ต้น หลังจากที่เรารดน้ำต้นไม้เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ตัดไปเพราะว่าไม่มีตากล้องครับผม สวยไหมครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้ครับ กล้วยอเมริกาแล้วก็สวยดีครับ โอเค เดี๋ยว ฝากไว้นะครับ <coughs> ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ